นี่อะไร เอาเข้าไม่ได้ ออกไป อย่ามาใช้มุกเก่าๆกับฉันนะ
ค่ะ
เชิญครับ เชิญครับ
ไปได้ไหมคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มองอะไรคะ หนูหนูท้องค่ะ
ท้องจริงหรือเปล่า
จริงค่ะลุง เออ เออเข้าได้ไหมคะ
มุกเนี่ยมันเก่าแล้ว มุกเนี่ยมันเก่าแล้ว ใช้ไม่ได้แล้ว รู้ไหมฉันเป็นกากมากี่ปีแล้ว ไอ้เข้าไม่ได้
ใครใครจะไปรู้ล่ะคะว่าเป็นกาดมากี่ปีอะ
ออกไป อย่ามาใช้มุกเก่าๆกับฉันนะ ฉันเป็นกากมากี่ปีแล้ว เธอรู้ไหม ฉันรู้หมดเลย
อะไรอ่ะมุกเก่าๆขนมใส่ทองตลก
นั่นสิ อืม
เชิญครับ
ขนมเหรอ ฉันอะจะต้องเอาเข้าไปให้ได้ หมกใหม่ วิธีใหม่ ไม่มีทางรู้หรอก
นี่ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่รู้จักวันฮาโลวีนไหมคะวันปล่อยผีอะค่ะ
รู้ครับ รู้ครับ รู้รู้
งั้นน่ะ พี่อยากเห็นไหม เดี๋ยวชิคกี้พายอะจะโชว์ให้ดู
จริงเหรอ
แล้วเดี๋ยวถ้าชิคกี้พายอะคลุมหัวแล้วพี่ดึงนะ
ได้ครับ
โอเค
แต่ขนมเนี่ยเข้าไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย มองไม่เห็นเลย
ก็เราอ่ะมันเก่งนี่นาวิธีเนี่ยสุดยอด
แต่งตัวสวยนะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อะทำไมทำตาโตล่ะคะ เข้าได้ไหมคะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห
อะไร หรอคะ
อะไรมันใหญ่แบบนั้นอะไรมันใหญ่แบบนั้น เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหมีด้วยเหรอมนุษย์แบบนี้
นี่ค่ะ นี่ไม่มีอะไรหรอก มีแต่ป๊อปคอร์นซื้อจากโรงหนังค่ะ
เชิญครับ
อุ้ย สวยไหมคะ
สวยครับ
นี่ค่ะ
เชิญครับ อืม
นี่ค่ะ อะไรคะ เออ
เขาไม่เอาเข้านะ
ก็อันเนี้ยป๊อปคอร์นแบบแพ็คถุงค่ะ เอาเข้าไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ ไป
เออเข้าไม่ได้จริงๆเหรอคะ
ออกไป ไม่ได้ครับ เชิญครับ
ไปก็ได้ค่ะ
ไป
เฮ้ย นั่นมันทำไมเอาเข้าไปได้อ่ะ เจ็บจัง
เชิญครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณครับ สวยเนาะ
ขอบคุณค่ะ หนูเป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ three two one go ไปได้ไหมคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
งานแต่งคนจนก็มีแต่หอยยิ้นปนน้ำตา
โอ้ยเสียงดีจังเลยนะคะวันนี้หนูอ้วนขึ้นมากเลยอะดูท้องหนูสิคะ
ครับคุณครับอารมณ์ดีครับ หรอ
ไม่มีขนมนะ เนี่ย นี่คนนั้นเขาก็เหมือนกันนะ
ขอดูบัตรนะครับ
เนี่ย ให้หนูเข้าได้หรือยังอะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้วนเหรอ
Five minutes later.
เชิญครับ
ค่ะ ช่วงนี้กินเยอะมากเลยค่ะ รู้สึกอ้วนอ้วน
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ถอดเสื้อดิครับ
อะไรคะ
กำใหญ่เนาะ
เข้าไปได้ยังคะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ เป็นไรมาเนี่ย
โดนรถสิบล้อเหยียบค่ะ
โอ้ยตายนะ เชิญครับ
เจ็บมากมากค่ะ
เจ็บมากหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวลองเจ็บดูค่ะ
เอ้ย
ยังค่ะยัง
ตกใจหมดเลย
ถ้าเราเอาเข้าแบบนี้ ไม่ได้แน่ๆเชิญคุณก่อนเลยค่ะท้องใช่ไหมคะไปก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เชิญครับ
โอ้ยนี่ค่ะ
เป็นไรครับ
โอ้พอดีอ่าหนูทับสิบล้อค่ะ
เหรอโอ้เจ็บมากไหมเนี่ย
โอ้ยมากเลยค่ะเนี่ยพอดีซื้อตั๋วหนังไปแล้วอะค่ะ
ครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อยครับ
โอ้ไม่ได้นะคะ
นี่อะไร เอาเข้าไม่ได้ ออกไป
แต่แต่แต่หนูปวดนะคะ
อืมเขาบอกให้แล้วว่าเอาเข้าไปไม่ได้
นี่ค่ะ
อืมแต่งตัวสวยครับเนาะ
ค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเธอเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวฉันนะจะเป่าลูกดอกลูกอมเนี่ยเธอก็รอรับอยู่ตรงนั้นนะโอเคไหมเราอะมาแบ่งขนมกัน
โอเค โอเค นี่ค่ะ
เชิญครับ อะไรเนี่ย
ลูกอมค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ บอกว่าอย่าเข้ามา
นี่ครับ
เชิญครับ เชิญครับ ไม่เอาครับ
พร้อมไหมพร้อม ไป เดี๋ยวไป แอบเอาขนมเข้าโรงหนังเหรอ
นี่ค่ะ
ได้
นี่ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะแต่คนผู้หญิงคนนี้เขาอะซ่อนขนมนะคะคุณกา
ใช่ไหม
เออไม่ค่ะหนูไม่ได้ซ่อนนะฉันแค่ใส่ชุดแบบนี้
ถ้าเธอกล้าเธอก็ให้เขาค้นตัวสิ
เออจะลวนลามหนูไม่ได้นะคะ เออหนูผ่านแล้วใช่ไหม
ก็เขาบอกว่าเธอพกขนมมาใช่ไหมถ้ายอมรับดีๆผมจะลดโทษให้
อ๋อหนูไม่ได้เอามานะคะ
ไม่ได้เอามาได้ยังไงก็อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย อุ้ยอุ้ยขนมตก
ออกไป ออกไปเลยไป ออกไป ไป เธอทำดีมากครับ
โอ้ย
เข้าฟรีครับ
ขอบคุณค่ะขอเอาขนมเข้าไปกินได้ไหมคะเอามาทั้งกะละมังเลยค่ะ อุ้ย
เห็นแก่ความดีเธอนะที่ฉันให้อ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เกลียดผู้หญิงคนนั้นจังเลยอะ วันนี้หนังสนุกซะด้วยสิ ทำไงดีเนี่ย ยังไม่พอ
Five minutes later.
เราอะจะต้องปลอมตัวเป็นแม่บ้าน ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะลูก
ไปไหนครับ
ป้า
เอาไปไหนคะ
ป้า ป้าขอทำความสะอาดหน่อยนะคะ ป้าป้า
อะไรทำไมเสียงป้าคุ้นๆล่ะคะ
ป้า
ใช่ครับ
ต้องต้องต้องทำทำความสะอาดด่วนนะจ๊ะลูก พนมป้าขอไปหน่อยนะคะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยผู้หญิงหัวทองนี่โอ้ย
<laughs> บ้านจนเลยสิ ถึงมีแต่ข้าวโพดอบกรอบของฉันดูสิคะ เยอะมากเลย อยากกินบ้างไหมฉันแบกให้
อะไรเนี่ย อากาศคะ
ครับ
เมื่อกี้เขาไม่ใช่แม่บ้านนะคะ
เหรอครับ
ใช่ค่ะเอาขนมมาเต็มเลย
เอ้า อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่ในโรงหนังค่ะ
สมน้ำหน้า แอบเอาขนมเข้าโรงหนังดีนะ
เมียว